อ่ะสวัสดีน้องชายนะเดี๋ยวเฮียจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับจานจูปิเตอร์นะก็เออตัวนี้ก็เป็น made in เวียดนามเหมือนกันนะผลิตในเวียดนามตัวนี้ก็เป็น made in เวียดนามเหมือนกันนะครับกับตัวนี้นะครับหนึ่งสองแปด Racing นะครับ ซี เอ็น ซี หรอนะครับนะตัวนี้นะครับ made in เวียดนามเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นของบ้านเราแต่ผลิตในเวียดนามนะครับแต่ตัวเนี้ยอ่าเป็นของบ้านเขาผลิตของบ้านเขาแต่ตัวนี้นำเข้ามานะครับนำเข้ามาเอามาจากอิ่มซับอะไรแต่งนะครับเฮียก็เอาเข้ามาอีกทีนึงนะครับก็ถ้าสมมุติว่าใครสนใจนะครับทักไปอิ่มซับอะไรแต่งหรือจะมาทักทางเฮียก็ได้นะครับตัวนี้พันกว่าบาทแต่ตัวนี้มันมีลักษณะพิเศษยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะแถมพวงกุญแจมาด้วยมันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาหรือเปล่าเฮียก็ไม่รู้นะถ้าเป็นของเวียดนามมันจะแถมพวงกุญแจเหมือนไฟหน้าของเฮียนะครับเขาก็แถมพวงกุญแจมาเหมือนกันนะก็สวยดีนะครับก็ยังดีกว่าไม่ได้มีของแถมนะน้องชายอ่ะกับตัวนี้เฮียแกะแพ็กเกจออกมาแล้วตัวนี้ขนาดสองร้อยมิลนะครับปกติแล้วจานจูปิเตอร์สองร้อยยี่สิบตัวนี้สองร้อยนะครับขาก็ต้องแตกต่างออกไปขาตัวนี้สองร้อยยี่สิบตัวนี้ขาก็สองร้อยนะมันจะใช้กันไม่ได้นะครับน้องชายถ้าใครใส่ขาสองร้อยยี่สิบนะครับเพราะปั๊มมันจะถ่างออกไปแต่ถ้า เราเอาขาสองร้อยปั๊มมันจะหุบเข้าไปหุบเข้าไปเพื่อจะให้ปั๊มตัวเนี้ยมันเหยียบเข้าไปอีกนะครับเฮียจะใส่ปั๊มตัวนี้เฮียเอาขามาด้วยนะครับเฮียซื้อขาของเขามาด้วยแล้วเฮียก็ซื้อ spacer ของเขามาด้วย spacer เฮียใส่จานจูปิเตอร์สเปนี้เซอร์ spacer นี้ใส่จานของเวียดนามใส่ไม่ได้นะครับเบ้ามันเล็กกว่าเวียดนามเบ้าเขาเล็กกว่านะครับรูตรงเป๊ะเหมือนกันนะครับของเขานะครับแล้วก็เอามาใส่แบบนี้นี่หล่อๆเลยแต่เห็นในเฮียเห็นมีหลายสีอยู่มั้งนะน่าจะมีดำน้ำเงินแดงด้วยไม่แน่ใจนะถ้าจำผิดขออภัยถ้ายังไงทักไปทางอิ่มซับอะไรแต่งหรือถ้าสนใจมาทักมาทางเฮียก็ได้เดี๋ยวเฮียติดต่อให้นะครับก็ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณน่าจะอยู่คร่าวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแต่เบานะน้องชาย เบากว่าจูปิเตอร์เบากว่าเพราะว่ามันขนาดเล็กกว่าหรือเปล่าเฮียก็ไม่มั่นใจนะครับข้างหลังก็เป็น grip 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 lock นะครับก็ทำนองแบบว่าเป็นสองชิ้นเหมือนกันจูปิเตอร์ก็สองชิ้นนะครับนะก็เป็นแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบถ้าใครต้องการแบบว่าเฮ้ยเป็น โฉบเฉี่ยวแบบมีสีหน่อยก็ลองดูแล้วกันลองเลือกดูนะครับตรงเป๊ะเลยนะน้องชายไม่ต้องไปยงมาแยงเลยนะขนาดจานสองร้อยนะครับแล้วก็ใช้ขาสองร้อยด้วยนะครับแล้วมันจะเล็กกว่าจูปิเตอร์น้องชายฝากไว้ด้วยนะครับกับจานหนึ่งสองแปด Racing แถมพวงกุญแจด้วยทักทางเฮียหรือทักทางอิ่มซับอะไรแต่งก็ได้นะน้องชาย